สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ได้เลยค่ะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีธนูท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะท่านใดที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกหากท่านเกิดในลัคนาธนูท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีธนูทุกท่านคะในช่วงที่ดาวราหูย้ายครั้งนี้ดวงชะตาของท่านนั้นจะดีขึ้นกว่าเดิมหรือไม่เพราะว่าหลายๆท่านนั้นจะกลัวคำว่าดาวราหูมากๆนะคะกลัวดาวราหูนั่นเองค่ะเพราะเป็นดาวที่นำความวุ่นวายมาให้มักจะนำปัญหามาให้ตลอดแต่อย่าได้วิตกกังวลใจไปนะคะจากการที่ดาวราหูย้ายในครั้งนี้เพราะการที่ดาวราหูย้ายครั้งนี้ท่านจะไม่ย่ำแย่ด้านใดบ้างมารับฟังกันเลยค่ะดาวราหูย้ายครั้งนี้จะย้ายในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอ่อ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ย้าย สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยาวไปจนถึงช่วงต้นเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กินระยะเวลาประมาณ สิบแปด เดือน ในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีธนู ท่านใดที่ตั้งใจจะซื้อขายแลกเปลี่ยนจะสำเร็จ เช่น บางท่านจะได้ขายบ้านขายรถขายที่ดินอสังหาบางท่านจะมีหนี้สินเพิ่มได้บ้านได้รถที่ผ่านมานะคะ ท่านนั้นยื่นเรื่องยื่นเอกสารยังไงก็ไม่ผ่านมีเอกมีอุปสรรคติดขัดตลอดไม่ผ่านไม่ได้บ้านไม่ได้รถแต่ช่วงนี้ล่ะค่ะจะมีเรื่องให้ท่านนั้น คาดไม่ถึงนะคะเรียกได้ว่าคนจะมีหนี้กู้บ้านได้บ้านได้รถค่ะเรียกได้ว่าผ่านได้รับการอนุมัติช่วงนี้จะมีเรื่องให้ท่านต้องดำเนินการเกี่ยวกับทรัพย์สินมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าโยกย้ายที่อยู่อาศัยบางท่านการเปลี่ยนแปลงจะเกี่ยวพันไปถึงเรื่องของการงานของชาวราศีธนูด้วยนะคะหากท่านตั้งใจที่จะย้ายงานย้ายบริษัทท่านมีโอกาสที่จะได้ย้ายเพราะว่าที่ผ่านมาท่านอยากย้ายงานอยากย้ายบริษัทแหละแต่ก็ไม่มีจังหวะและโอกาสได้โยกย้ายติดขัดเสมอมานะคะช่วงนี้ล่ะท่านจะมีโอกาสได้ย้ายแน่นอนภายใน สิบแปด เดือนนี้หลังจากวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมเป็นต้นไปดวงของท่านจะค่อยๆเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นปัญหาที่หนักๆที่ท่านเผชิญในช่วงปีครึ่งที่ผ่านมาช่วงนี้จะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นบางปัญหาก็จะจบลงโดยเฉพาะปัญหาที่คาราคาซังแก้ไขไม่ได้ในช่วงที่ผ่านมาช่วงนี้จะได้รับการแก้ไขท่านจะสบายใจมากขึ้นแน่นอนนะคะ ชนิดที่ว่าไม่ต้องมานั่งแบกรับภาระที่หนักอึ้งเหมือนได้ยกภูเขาออกจากอกเลยทีเดียวค่ะโดยเฉพาะปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้านช่วงนี้ท่านจะสบายใจขึ้นในช่วงที่ผ่านมาสิ่งที่ท่าน เป็นปัญหาก็มักจะเกี่ยวพันกับบ้านและรถนะคะและที่สำคัญสิ่งที่ท่านได้มาก็ไม่ค่อยจะได้เต็มที่มากนักต้องแบ่งสรรปันส่วนไปให้กับคนอื่นหรือว่างานสำเร็จแต่สิ่งที่ได้ก็ไม่ค่อยจะคุ้มค่ากับการที่ท่านลงทุนลงแรงหรือว่าออกแรงที่สำคัญในช่วงนี้นะคะการทำงานของท่านจะราบรื่นการทำงานของท่านนั้นจะไม่ค่อยติดติดขัดขัดมากเหมือนเช่นที่ผ่านมาท่านใดที่ทำงานกับชาวต่างชาติต่างภาษาหรือว่าทำธุรกิจกับชาวต่างชาติช่วงนี้ถือว่าการติดต่อนั้นราบรื่นขึ้นมีความคืบหน้าไม่ค่อยจะมีอุปสรรคและติดขัดมากเหมือนช่วงที่ผ่านมาท่านใดที่ทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ดีขึ้นบางท่านก็จะมีการตัดสินใจ ทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ด้วยนะคะมีข่าวดีด้านของการงานค่ะไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามหรือไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรก็ตามท่านจะดีขึ้นกว่าเดิม ฉะนั้นไม่ว่าท่านจะทำอะไรอยู่ก็ตามขอให้ท่านนั้นทำให้เต็มที่อย่าถอดใจง่ายๆนะคะหากมีอุปสรรคและปัญหาเพราะว่าดาวราหูย้ายนั่นก็หมายความว่ายังคงอยู่กับท่านแต่ว่าเป็นการย้ายราศีอุปสรรคยังคงมีอยู่แต่สุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จนะคะคนที่คิดร้ายต่อท่านจะไม่สามารถทำอะไรท่านได้ในช่วงนี้คนที่เคยทำให้ท่านเดือดเนื้อร้อนใจเขาจะแพ้ภัยตัวเองศัตรูบางคนจะกลับมาเป็นมิตรพูดจาดีกับท่านใครบางคนที่ห่าง ห่างหายไปจะกลับมาใครบางคนก็จะห่างหายไปจาก ท่านหรือว่าจะห่างห่างไปท่านจะสบายใจมากขึ้นกับการห่างหายไปของใครบางคนการงานสามารถคาดหวังได้มีโอกาสได้ทำงานที่ท่านอยากทำและอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นในช่วงนี้ท่านมีดวงการโยกย้ายนะคะชาวราศีธนูบางท่านจะได้ย้ายงานย้ายบริษัทและไกลจากที่ท่านอยู่อาศัยณปัจจุบันท่านก็ต้องย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัยตามเพื่อให้สะดวกในการเดินทางไปทำงานหรือบางท่านการย้ายที่อยู่อาศัยสำหรับบางท่านจะเป็นการย้ายจากห้องเช่าอพาร์ตเมนต์คอนโดไปอยู่บ้านของตัวท่านเองบางท่านนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้จะมีบ้านมีรถเป็นของตัวเองหรือบางท่านจะมีการซ่อมแซมต่อเติมปรับปรุงรีโนเวทบ้านครั้งใหญ่จะมีเรื่องให้ท่านดีใจเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอสังหาและจะมีเรื่องให้ท่านต้องวุ่นวายใจจากบ้านรถที่ดินอสังหาเช่นเดียวกันซึ่งเกี่ยวพัน กับบ้านรถที่ดินอสังหาสิ่งเหล่านี้มีทั้งดีและไม่ดีบางท่านขายบ้านได้ขายรถได้มีอีกลักษณะหนึ่งด้วยนะคะสำหรับการย้ายที่อยู่อาศัยคือท่านจะตัดสินใจ กลับไปอยู่บ้านเกิดเมืองนอนเพื่อทำตามฝันของตัวท่านเองนะคะ มีนะคะ เพราะว่าบางท่านได้วางแผนเอาไว้แล้วนั่นเองค่ะ และที่สำคัญท่านจะมีโอกาสและจังหวะได้โยกย้ายในช่วงระยะเวลา สิบแปด เดือนนี้ จะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องย้ายงานหรือว่าย้ายที่อยู่อาศัย จะมีแรงจูงใจหรือว่ามีพลังบางอย่างมาช่วยให้ท่านตัดสินใจได้ในช่วงนี้ด้วยสำหรับบางท่าน และเป็นช่วงที่ท่านปากจะพารวยวาจาโดดเด่น จะมีโชคมีลาภจากการเจรจาต่อรอง โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองหรือว่าเรื่องผลประโยชน์ที่ท่านควรจะได้ ท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้นค่ะ ช่วงนี้ท่านโดดเด่นคนจะให้การช่วยเหลือและไว้ใจท่านมากขึ้น หากติดขัดมีปัญหานะคะ ทุกเรื่องให้ท่านหาคนช่วยดีกว่าท่านคิดคนเดียว ให้หาคนช่วยโดยเฉพาะคนที่ท่านรักและเคารพ บุคคลเหล่านี้จะมีแรงในการช่วยเหลือท่านนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ท่านเอ่ยปากมักจะสำเร็จ ถ้าท่านไม่เอ่ยปากคนจะไม่รู้ว่าท่านเดือดร้อนหรือต้องการความช่วยเหลือ ฉะนั้นพูดออกไปเลยค่ะ ต้องการความช่วยเหลือจากใคร อยากให้ใครช่วยเหลือเรื่องอะไร อย่าเงียบอย่านิ่งไม่ต้องเกรงใจให้เอ่ยปาก อยากได้งานอยากจะขอโอกาส ให้ท่านเอ่ยปากแล้วท่านจะได้ทำ ความมืดมนจะจากไปค่ะ ความสว่างสดใสจะเข้ามาแทน ผลงานดีคนเห็นคุณค่า และคนจะเคารพและเกรงใจท่านมากขึ้น ท่านจะกลายเป็นคนที่มีเครดิตในงานหรือว่าในสายงานที่ท่านทำ ศัตรูจะกลับมาเป็นมิตร คลิปนี้จะเน้นด้านดีๆ ที่จะเข้ามาหาท่าน เพื่อที่ว่าท่านฟังแล้วท่านจะได้สร้างพลังบวกอดทนกับสิ่งต่างๆ และท่านจะได้มีสติไม่ประมาทกับทุกๆเรื่อง ในช่วง สิบแปด นี้อ่า สิบแปด เดือนนี้งานจะทำให้ท่านโด่งดังมีชื่อเสียงค่ะ งานจะทำให้คนรู้จักท่านเพิ่มมากขึ้น ท่านใดที่ค้าขายช่วงนี้ขายของเก่งขายดีมีกำไร ท่านจะมีไอเดียใหม่ๆมากระตุ้นยอดขาย ขายดีมีโอกาสได้ขยับขยาย มีโอกาสพบช่องทางใหม่ๆในการค้าขาย และหากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตาม ท่านจะได้ทำในช่วงระยะเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ บางท่านจะมีการตัดสินใจร่วมหุ้นร่วมทุนกับคนที่ท่านรักและไว้ใจ จะมีการตัดสินใจนำเงินไปลงทุนหรือว่าต่อยอด หรือบางท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการหาเงินเพิ่ม บางท่านนะคะที่จากที่เคยมีรายรับเพียงช่องทางเดียว ในช่วงนี้ท่านจะมีรายรับช่องทางที่สองที่สามเพิ่มเข้ามา ช่วงนี้ท่านจะตัดสินใจทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปค่ะ เรียกว่าขยันมากขึ้น มีแรงมากระตุ้นทำให้ท่านอยากมีอยากได้ อาจจะเป็นเพราะว่าภาระหน้าที่ความรับผิดชอบด้านการเงินของท่านเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ เพราะช่วงนี้บางท่านไม่เคยมีหนี้ ท่านก็จะกลายเป็นคนมีหนี้ ภาระด้านการเงินเพิ่มขึ้น มีดวงได้เงินพิเศษหรือว่าได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ งานดีขึ้นเงินดีขึ้น แก้ไขกับปัญหาก็เก่ง คนจะมองว่าท่านร่ำรวย มีเงินทองใช้อู้ฟู่ ให้ท่านระมัดระวังคนเข้ามาหลอกลวง ไม่เหมาะที่จะให้ใครกู้ยืมเงิน เพราะว่าท่านมีดวงจะถูกหลอกถูกโกง อย่าเชื่อคนง่าย หากมีใครมารับปากจะช่วยเหลือท่านต่างๆนานา โดยที่มีข้อแลกเปลี่ยน หรือหากมีใครมาชักชวนท่านไปลงทุนต่างๆนานา ท่านก็ต้องคิดให้ละเอียดรอบคอบ ไม่ มีความรู้ห้ามลงทุนโดยเด็ดขาด ขอให้ท่านระมัดระวังข้อนี้ให้มากๆนะคะ จะได้ไม่สูญเสียทรัพย์สินเงินทอง ช่วงนี้สิ่งที่ท่านคาดไม่ถึงมักจะเกิดขึ้นทั้งเรื่องที่ดีและไม่ดี รายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านและครอบครัวจะเกิดเกิดขึ้นบ่อยครั้ง รายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงจะเข้ามานะคะ โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านรถ ระมัดระวังจะทำของหาย และมีเรื่องอยากจะขอเตือนนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ท่านงานยุ่งงานเยอะ ขอให้ท่านดูแลสุขภาพดีๆ อย่ามองข้ามการดูแลสุขภาพโดยเด็ดขาด พักผ่อนให้เยอะๆ เพราะช่วงนี้ท่านทำงานหนักพักผ่อนน้อย มีดวงป่วยไข้ไม่สบาย และที่สำคัญการที่ดาวราหูย้ายในครั้งนี้ท่านจะดีขึ้นกว่าเดิม ทั้งด้านของการงานและการเงิน ท่านจะได้ทำในสิ่งที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ทำ ขออวยพรให้ชาวราศีธนูทุกท่านมีความสุข สมหวังในสิ่งที่ท่านปรารถนากราบขอบพระคุณทุกๆการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ